อยู่อย่างมีสติ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆแฝงสาระธรรม เรื่องเล่า กินกล้วยก่อน อย่าเพิ่งไป มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีนักธุรกิจหนุ่มใหญ่จากกรุงเทพ ขับรถหรูมากับภรรยาเพื่อมากราบหลวงปู่ตามกระแส ภรรยานั้นศรัทธามาก แต่ตัวสามีดูทรงแล้วไม่ค่อยอินเท่าไหร่ เขาดูนาฬิกาตลอดเวลา เพราะมีประชุมด่วนที่ขอนแก่น แล้วรู้สึกว่าการมารอพระเกจิเสียเวลาทำมาหากิน พอถึงคิวเข้าไปกราบ สามีก็รีบกราบแบบรวบรัด แล้วทำท่าจะลุกออกไปทันที แต่จู่ๆ หลวงปู่ศิลาท่านก็เอ่ยทักขึ้นมาเสียงดังว่า เดี๋ยวเดี๋ยว สิฟ้าวไปไส มานี่ก่อน มาเอากล้วยไปกินจักหน่วยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว จะรีบไปไหน มานี่ก่อน มาเอากล้วยไปกินสักลูกก่อน สามีทำหน้างง ในใจคิดว่า ผมรวยขนาดนี้จะให้มากินกล้วยน้ำว้าอะไรตอนนี้ แต่ด้วยความเกรงใจสายตาชาวบ้านและภรรยา เขาจึงจำใจเดินกลับไปรับกล้วยจากหลวงปู่ หลวงปู่กำชับอีกว่า กินให้เบิดเด้อ ยืนกินอยู่นี่ละ อย่าเพิ่งไป กินให้หมดนะ ยืนกินอยู่ที่นี่แหละ อย่าเพิ่งไป ความฮาบังเกิด ภาพที่เห็นคือนักธุรกิจใส่สูท ยืนเคี้ยวตุ้ยตุ้ยกินกล้วยน้ำว้าต่อหน้าหลวงปู่ด้วยสีหน้าบอกบุญไม่รับ ท่านก็ชวนคุยสัพเพเหระ เป็นจังได แซ่บบ่ เป็นไง อร่อยไหม ดึงเชงอยู่นานเกือบ 15 นาที จนกล้วยหมดลูก ท่านถึงยิ้มแล้วบอกว่า เอา ไปได้บาดนี่ โชคดีเด้อ หลังจากนั้นสามีรีบขับรถออกไปด้วยความหงุดหงิดที่เสียเวลา แต่พอขับไปได้สักพักก่อนถึงตัวเมืองขอนแก่น เขาต้องเหยียบเบรกตัวโก่ง ภาพตรงหน้าคืออุบัติเหตุรถบรรทุกชนกันวินาศสันตโร ขวางถนนทุกเลน เศษเหล็กเกลื่อนถนน รถติดยาวเหยียด ตำรวจบอกว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ 10 กว่านาทีที่แล้วนี่เอง วินาทีนั้นขนเขาลุกซู่ทั้งตัว ถ้าหลวงปู่ไม่รั้งเขาไว้ด้วยกล้วยหนึ่งลูก และถ่วงเวลาไว้ 15 นาที รถคันที่จะไปประสานงากับรถบรรทุกคันนั้น อาจจะเป็นรถของเขาเอง วันรุ่งขึ้นไม่ต้องสืบครับ นักธุรกิจคนเดิมกลับมาที่วัด แต่คราวนี้ไม่ได้มาแบบรีบๆแล้วครับ มาแย่งไม้กวาดวัดไปกวาดพื้น ถวายตัวเป็นศิษย์ก้นกุฏิเรียบร้อย พร้อมกับคำพูดติดตลกที่ศิษย์เล่ากันว่า กล้วยหลวงปู่แพงกว่าสเต็กเนื้อวากิวอีกครับ ชีวิตผมทั้งชีวิตเลยนะนั่น แถมอีกเรื่องสั้นๆ หวยงวดนี้ออกอะไรหลวงปู่ เป็นเรื่องปกติที่คนจะมาขอเลขเด็ด มีป้าคนหนึ่งใจกล้าถามหลวงปู่ตรงๆ ป้า หลวงปู่เจ้าขา งวดนี้ขอสามตัวตรงๆ ได้ไหมเจ้าคะ ลูกหลานลำบากเหลือเกิน หลวงปู่ศิลานั่งนิ่ง ยิ้มมุมปาก แล้วยกมือขึ้นมา ชาวบ้านจ้องตาเป็นมัน ท่านชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว แล้วกระดิกไปมา ชาวบ้านฮือฮา มาแน่ ห้ามาแน่ หรือจะเป็น 50 55 จดกันยิกยิก หลวงปู่พูดต่อ คันมือ ยุงกัด แล้วท่านก็เกาแขนแกรกๆ เนื้อตาเฉย สรุป ชาวบ้านเงิบกันเป็นแถว แต่สุดท้ายท่านก็สอนตบท้ายว่า อยากรวยให้ขยัน อยากมันให้ไปดูหมอลำ อยากมีธรรมให้รักษาศีลเด้อ แต่เชื่อไหมครับ งวดนั้นเลขที่ออกก็มีห้าจริงๆ คนดวงดีก็ถูก คนดวงกุดก็โดนกิน เป็นปริศนาธรรมฮาๆ ของท่านไป